รายการรู้ทุกประเด็นเห็นทุกเหตุการณ์ ตอนต่างคิดต่างวัย ทำไมต่างกัน ในปัจจุบันมีผู้สำเร็จการศึกษาที่เข้าสู่อุตสาหกรรมการทำงานที่ต้องเผชิญการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญ แต่ทว่าจากข้อมูลของสำนักงานสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติระบุว่า อัตราการว่างงานของคนทำงานรุ่นใหม่มีจำนวนเพิ่มขึ้นจากช่วงเดียวกันของปีก่อนสูงถึง สิบหกจุดสองเปอร์เซ็นต์ โดยให้สาเหตุถึงความแตกต่างทางความคิดของคนทำงานในแต่ละช่วงวัย ทางรายการจึงได้ลงพื้นที่เพื่อไปสัมภาษณ์กลุ่มคนทำงานรุ่นใหม่ ว่าจะมีแนวคิดในเรื่องของสังคมการทำงานในอนาคตอย่างไร
เรื่องเงินไว้ก่อนครับผม
เงินเดือนแล้วก็ความสบายใจ
อย่างแรกก็คือเรื่องตอนที่ยังเรียนอยู่ก็จะพยายามทำ port ให้ดี อย่างเช่นแบบมีงานอะไรที่อาจารย์โยนให้มา ก็ลองทำดูก็ได้
ปรับตัวส่วนใหญ่ค่ะ ปรับตัวให้โตขึ้น
มีความกังวลอย่างไรบ้างครับเกี่ยวกับการทำงานในอนาคต
กลัวเรื่องการที่เขาจะไม่รับงานมากกว่าฮะอารมณ์แบบ port เราอาจจะไม่ดีมากพอ หรืออาจจะแบบแค่ต้องการคนเฉยๆอาจจะไม่ได้ต้องการเราอาจจะต้องการแบบใครก็ได้แค่มาทำงานเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยฮะ
นิดหนึ่งค่ะว่ามันมันก็สังคมใหม่
เราเรียนเนี่ยเราได้อยู่กับเพื่อนสังคมเพื่อน ซึ่งในการทำงานกับสังคมเพื่อนเนี่ยมันค่อนข้างง่ายและสนุกไงแต่พอเราไปทำงานในส่วนของที่อ่าขยับขยายภายนอกแล้วก็คือออกจากกรอบเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกว่าเราต้องเรียนรู้อีกเยอะ
จากสถิติของสำนักงานสถิติแห่งชาติยังระบุว่าในทุกๆหนึ่งปีจะมีผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี ปีละประมาณ สองแสน ถึง สามแสน คนเข้าสู่อุตสาหกรรมการทำงาน แต่จากข้อมูลในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีอัตราว่างงานของผู้จบระดับอุดมศึกษาเป็น หนึ่งจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ความคิดเห็นของผู้ที่อยู่ในอุตสาหกรรมการทำงานในโลกปัจจุบันจะมีความคิดเห็นอย่างไรกับสถานการณ์อุตสาหกรรมไทยในปัจจุบัน
จริงเราชอบพนักงานที่มีเรื่องแรกก็คือมีความขยันครับเราจะเลือกคนที่มีความขยันมากกว่าคนที่เก่งเพราะเราเชื่อว่าคนที่เก่งฝีมือหรือว่าประสบการณ์ครับมันสามารถมาฝึกกันได้ในการทำงานเราก็เลยอยากเลือกคนที่ขยันแล้วก็เป็นคนที่เปิดรับความคิดเห็นจากหัวหน้างานเอ่ยหรือว่าเพื่อนร่วมงานเลยอะไรอย่างเงี้ยครับส่วนเรื่องของความคิดผมว่าถ้าทุกคนคุยกันด้วยเหตุผลนะเอาเหตุผลมาคุยกันเอาเรื่องงานมาคุยกันนะครับผมว่าเหตุผลทางด้าน Gen X หรือ Gen Y อ่ะไม่มีความขัดแย้งกันอยู่แล้วครับ
ต้องการพนักงานที่มีคุณภาพ ความรู้ในระดับหนึ่งที่สามารถทำงานได้ แต่ว่าคุณไม่หยุดที่จะเรียนรู้ คุณสามารถทำงานกับคนอื่นได้ คุณมีทักษะในการทำงานด้านนั้นๆที่คุณสมัครตำแหน่งนั้นๆมา
จากที่พี่เอทำงานมาถ้าพี่เอทำงานกับกับพวกผู้ใหญ่อะไรเงี้ยก็ค่อนข้างจะ เป็นขั้นเป็นตอนมีล็อกของเขาอะไรเงี้ยซึ่งบางทีบางอย่างที่มันสามารถยืดหยุ่นได้แบบสามารถทำให้เร็วขึ้นได้อะไรเงี้ยมันก็อาจจะไม่ได้เร็วเพราะอาจจะทำตามขั้นตอน แต่ว่าเด็กรุ่นใหม่ๆอ่ะเขาก็จะมีความว่องไวกว่า แต่ว่าบางทีอาจจะรอบคอบน้อยกว่า แต่ในบางอย่างมันก็ต้องการความสดใหม่ของการทำคอนเทนต์อะไรเงี้ย
การได้ร่วมงานในฐานะ Content Creator กับ partner ลูกค้าเอเจนซี่อะไรเงี้ยซึ่งหลายคนก็อย่างที่บอกมีคนละช่วงวัยทั้งนั้นนะครับ สิ่งสำคัญคือเราจะต้องเข้าใจก่อนว่าเขามาด้วยวัตถุประสงค์อะไร แล้วกลุ่มคนที่เขาอยากจะให้ดูคือกลุ่มไหน ถ้าคือว่าเขามาแล้วเขาตั้งธงของเขาว่าเขาอยากจะให้คนกลุ่มรุ่นพวกพี่ดู หรือรุ่นน้องๆดู แต่เขาเอา mindset ของเขาอะใส่ไปเต็มที่พี่ก็จะบอกว่าพี่อันเนี้ยมันอาจจะไม่ทำงานนะ เพราะว่าคนรุ่นนี้เราอาจจะมีสถิติให้ดูว่าเขาชอบดูแบบนี้กัน
ถึงแม้ว่าในปัจจุบันนี้นั้น ปัจจัยสำคัญที่จะช่วยขับเคลื่อนองค์กร คือการร่วมงานกันอย่างมีคุณภาพจากคนทำงานต่างวัย ในขณะที่ตลาดอุตสาหกรรมการทำงานมีความต้องการที่เปลี่ยนไป มาพร้อมกับการแข่งขันที่สูงขึ้น ควบคู่ไปกับการแข่งขันทางการศึกษา จากสถิติในปีการศึกษาพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระบุว่า มีผู้เข้าร่วมการสอบเพื่อเข้าสู่การศึกษาในระดับปริญญาตรีของภาครัฐทั้งสิ้น สามแสนสี่หมื่นสี่พันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด คน แสดงให้เห็นถึงการเตรียมความพร้อม อันเป็นสิ่งสำคัญในการเข้าสู่ตลาดอุตสาหกรรมของประเทศไทยในอนาคต
หลังจากที่บุตรหลานของท่านเข้าสู่โลกของการทำงานแล้ว มีความเปลี่ยนแปลงใดบ้างครับ
เขาก็ต้องสู่โลกในการทำงาน เช่นทำงานให้ตรงต่อเวลานะ ต้องมีความตั้งใจนะฮะที่จะทำงานให้บรรลุรุ่ร่วง
แล้วเรามีการรับมือกับความเปลี่ยนแปลงยังไงไหมครับ
อย่างพ่อแม่นี้ทุกคนก็ตั้งรับอยู่แล้วค่ะ ลูกไม่ว่าจะมาในรูปแบบไหน ถ้าเขามีความสุขเราก็เห็นเราก็มีความสุขอยู่แล้วค่ะ แต่ถ้าเขามีปัญหาหรือมีความทุกข์อะไรก็ยินดีให้คำปรึกษาตลอด
คิดว่าตัวยุคสมัยของการทำงานของตัวท่านและบุตรหลานมีความแตกต่างกันอย่างไรครับ
แตกต่างกันมากค่ะ เพราะว่าในยุคของคุณแม่นี่ก็คือ มันก็จะต้องดิ้นรนต้องอะไรแบบมันคนละแบบอะแต่ว่าอย่างคุณแม่นี่ไม่ได้มีความรู้อะไรมาก เพราะฉะนั้นความเหนื่อยความอะไรมันจะต่างกันอะ
ท่ามกลางความแตกต่างทางความคิด จากสังคมการทำงานที่เต็มไปด้วยคนทำงานจากหลายช่วงวัยและหลายประสบการณ์ เพื่อหาแนวทางการอยู่ร่วมกันจากความแตกต่างดังกล่าว ทางเราจึงได้ติดต่อผู้เชี่ยวชาญ เพื่อแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับแนวคิดการอยู่ร่วมกันในสังคมการทำงาน ที่เต็มไปด้วยความแตกต่างในโลกที่มีการเปลี่ยนแปลง
ในยุคสังคมปัจจุบันนะคะก็คือ เริ่มมี หลากหลายช่วงวัยมากขึ้นเนาะนะคะตั้งแต่ในอาจจะมีใน เป็นเหมือนสามช่วงวัยอะไรเนาะตั้งแต่ช่วงวัย Gen X นะคะ Gen Y Gen Z คราวนี้ค่ะในในสังคมอ่ะแน่นอนว่าเมื่อมีหลายๆช่วงวัยเกิดขึ้นความแตกต่างก็ต้องมากตามไปด้วยนะคะเพราะว่าทุกคนนะคะเราเติบโตมาไม่เหมือนกัน ในแต่ละช่วงวัยแต่ละเหตุการณ์ที่เราเผชิญอ่ะไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นน่ะเวลาที่เราจะ เริ่มที่จะทำงานหรือพฤติกรรมของคนที่เข้ามาทำงานอ่ะก็จะไม่เหมือนกัน ยกตัวอย่างอย่าง Gen X อย่างเงี้ยนะคะเขาเราเราเขาเติบโตมาในการที่ต้องฟังคำสั่ง พอมาในลักษณะของ Gen Y พฤติกรรมก็จะเริ่มมีการเปลี่ยนแล้ว เพราะสถานการณ์มันเริ่มเปลี่ยนใช่ไหมคะพอสถานการณ์เริ่มเปลี่ยน ในในยุคที่เริ่มที่จะรับวัฒนธรรมต่างประเทศเข้ามามากขึ้น แต่ว่าเทคโนโลยีก็ยังไม่ได้เข้ามาเยอะนะ เพราะแต่ว่าก็เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงมากขึ้น เริ่มมีการพูดคุยมากขึ้น เริ่มทำงานเป็นทีมเป็นกลุ่มมากขึ้น แต่พอมาเป็นในยุค Gen Z นี่แหละ ก็มีการเปลี่ยนแปลงอีก เพราะสถานการณ์มันก็มีการเปลี่ยนอีก เทคโนโลยีมันเริ่มเข้ามามากขึ้นอ่ะเริ่มมีมือถือ iPad ใช่ไหมคะ เริ่มมีเทคโนโลยีอย่างอื่นเข้ามาทำให้ มีการเข้าถึงข้อมูลมากขึ้น
ความแตกต่างทางความคิดของแต่ละช่วงวัยนั้น ในบางครั้งก็อาจทำให้เกิดความไม่เข้าใจซึ่งกันและกัน แต่ทว่าความแตกต่างก็หาใช่ความแตกแยกเสมอไป หากมีความเข้าใจและความเคารพต่อความคิดเห็นซึ่งกันและกัน ทางรายการก็หวังว่าในความแตกต่างทางความคิดจากประสบการณ์ที่แตกต่างกันนั้น จะสามารถสรรสร้างสิ่งใหม่ๆ และนำไปพัฒนาองค์กรร่วมกันต่อไป